สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ เมนูวันฝนตก หมวกไผ่
เยอะพวกปลา
เป็ดเป็ดเป็ดกาบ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 
แล้วมาใส่หมวกไปเจ้า
เป็ดอาบน้ำในคลอง หยาบบ่นี่ เถ่าบ่
อยู่แล้ว
เบิ่ง
พันปี
เบิ่งแต่โตเป็ดแหน่บักอย่างใหญ่เนาะ
เป็ดผูรุ่นนี้สามร้อยก็พอซื้อได้นี่
ห่วย ซื้อ
อืม
ก็บ่ได้จงบ่ต้องขายให้มัน
ขายสองร้อยถือโพด
สองร้อยห้าสิบ ตัวมี
แม่น่าขาย
อืม ตัวผู้ขายสามร้อยตัวแม่สองร้อยห้าสิบ
อืม
ซื้อก็ซื้อว่ะ
ซื้อก็ซื้อ
อืมคนถือใจก็เอาสองร้อย
เลือกหน้าอีก เลือกหน้าขายอีก
เว้ยเนาะ เอฟ ซี เนาะ
เอฟ ซี มาเด้อสัปเหร่อเอ้ยมากินมาอยากน้ำอายนี่ เนี่ยกินกับบ่หลายดอกนี่ อันซอยจุนี่ กิโลครึ่ง โอ้มีกันแท่หน้า ตับหวานพี่อืม
ก็มีเนี่ยมันซอยจุ
อืม กุ้งเอาไปใส่ใส่ตู้ไว้ย่างกุ้ง เขตเอากุ้งไปใส่ตู้เย็นไว้ เขต เอากุ้งไปใส่ตู้เย็นไว้ โจ๊กมะเขือเทศออกน้ำ ฝนตกค่ะแฉะบ่ แฉะ เอิ้นบ่เกิดมากินลาบเป็ดนะเฮีย เอิ้นในคลิปไหม
หือ
เอิ้นบ่เกิดมากินลาบเป็ดนี่สงสารมัน
จานในหัวมันมันได้งานคุมื้อ มื้อละสามสิบสี่สิบพู้นน่ะ
<laughs> คิดเอาเองไงนะ
มันเว้านะ
ก็สามสิบอยู่กับเจ้านั่นสามสิบมันเกี่ยวจากมือสองมือ <laughs> กับเจ้าละสามสิบอยู่ หน้าพี่น้องเนาะ
อืมเดี๋ยวมันกินแบบยามมันได้ดี
ยันไม่ได้ดี ยันมันอิ่มบ่ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนสายพานนะคะ เคลื่อนสายพานอย่าง
จระเข้ เจอจระบี้ เรียบร้อยปีน
อุกเตปีกายแล้วเนาะมันได้พันไรแล้วเละ
บ่เป็นหยังเลยนะถ้ามันบ่ถือจระบี นั่นแหละ
มันเส้นเดียวตัวนี้ ที่มือนั่นน่ะ
ถือจระบีแล้วมันตก
เส้นเดียวสองเส้นก็ดีๆอยู่เก็บไว้ เก็บไว้จะใส่อีก รอให้ชุดใหม่มันขาดอันนึงอย่างหน่อยสองอันมันก็ใส่ได้อะ เพชรเจริญเปลี่ยน สายพานนะคะ พันกลัวละเละพันกลัวไรละเละ แต่มืออื่นกับพันเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนอะช็อป เวลามันยิงมันกระโดดปึ๊บ เวลาปิดปันน่ะหยุดปันน่ะ จระเข้ เอ้ย นี่นะคะ จระเข้ ร้อยสิบห้า สามสิ้น มองออกหลอกเลย ไม่ได้ล้าง เปื้อนแต่ขี้ตม ก็บอกคือน้องเปื้อนแต่ก็ถือขี้ตมกับรถแล่นเกี่ยวข้าวอยู่นำหน้า <laughs> คำว่าอยากเปื้อนขี้ตมก็จอดบ้านมันไปสิ รถหาเงินเนาะ เปลี่ยนธรรมดา ว่ามีเขาโค้งรถใหม่เลย ทั้ง ตอนนั้นก็ไปเกี่ยวข้าวน้ำท่วมมาเนาะก็ฝุ่น ฝุ่นแล้วมาเจอฝนมานี่ อื้อหือ สภาพ คนกอบเบิดล่ะ ปลาเรากรอบละปลาเรา เออ เอิ้นปลาเรามากินลาบเป็ดมาเด้อปลาเราเอ้ย มากินลาบเป็ดมากินซอยจุน้ำกันนี่ เห็นแต่ว่าโอ้ยเกี่ยวข้างกันกะเอ้ยอย่ากระบวนหลายเอาจานปลาเรานะ <laughs> ถือฝนห้ำน้ำกันเว้ย ปลาเราไข่พี่น้อง พ่อเฒ่าผู้ใดนี่มาดูแลเอาเด้อ เอฟ ซี พ่อเฒ่ามุจอนป่วยแล้วเป็นไข้แล้ว โหมงานหนักหลาย มื้อใดฝนตกจอดรถรถเกี่ยวไปเฮ็ดทาง เฮ็ดทางแล้วเราก็มาเกี่ยวข้าวต่อ
ตายน้ำเงิน
เราหาเงินมาให้ลูกเขยเรา เป็นตายน้ำเงินนั่นล่ะอีหลี
ตาแดงเสียงกับบ่มี
เสียงก็บ่มีตาแดงคืออันปอบนี่
ดูไปลา
โอ้ยเฮ็ดลาเราหาเงินไว้ลูกเขยเรา เราย้านลูกเขยเราลำบากเราก็เลยสิหาเงินไว้ให้ลูกเขยเรา เพื่อสิมาเป็นเขยปลาเราเนาะ เอฟ ซี เนาะ หลานสาวข่อยก็ว่างอยู่เด้นี่ ทำไร
แซ่บเหงา
แป๊บยาวอยู่เทิงรถนั่นแหละ ลูกพี่เฮาก็ไปเฮ็ดเป็ดเบิดสามคน ซอยกันเฮ็ดเป็ด เคลียร์เขาลง เฮียไปเฮ็ดอีหยังมันน่ะมันคือเงียบแท้
เงียบ
นั่งข้างล่างนี่หิวนอนเลยเนาะบัดนี้มีเสียงรถเกี่ยวเนาะ
แม่ หมูปอดแปดเสียงดังกระจม
เอามันเงียบนะ
ตี
บอส้นต่อเธอนั่นเงียบเลยกินต่อมือนั่น <laughs> ปากเงียบเลยนะ
คนตีหลายๆมันเงียบเลย มันรำคาญ
<laughs> มันรำคาญ โอ้ยก็ธรรมดาแล้วเนาะลูกปืนมันหลวมมันก็ดังในธรรมดาละ สองปีแล้วเนาะ พอเปลี่ยนอันอันเนี้ยใหม่มันก็เงียบแล้วเดะล่ะลูกปืนน่ะ ได้บ่ ใหญ่มือ ซี อี โอ เปลี่ยนนะเห็นบ่นี่ มือเฮียเปลี่ยนเลยนี่ อุตส่าห์สิเฮ็ดซอันแจ่วซอยจุ ไม่ใช่ พระชีเห็นไหม พระชีไหม
อ๋อนั่นเขา
พ่อใหญ่อันนั่นแม่ใหญ่ลืมซื้อ สดๆเลย หวานจะจ่อยอ่ะมึงเอาสามสิบสามสิบกี่พันตับมึงวะ <laughs> ถอดใบบักกูดติเนาะเพิ่นบ่ฮู้ติเนาะ สามสิบกี่พันตับ
คำหนึ่ง
ยำคือเบาเท้าบุ้ง <laughs> เนี่ย เปิดแฟลชกัน เนี่ยอ่ะ หวาน ซอยจุกับลาบเป็ดนะจ๊ะวันนี้วันฝนตก ก็ว่าล้างสะอาดแล้วนะ อือหือ
มาพี่มาพี่มาเกี่ยมเฮา
เอาน้ำมานำเด้อหนูน้ำไปเด้อ เฮ้ย ยี่เอิ้นหน้าน้ำนั่นมันก็แห้งอยู่ ปิด <laughs>
เออ เฮ้ย
ตัวมันแห้งเนี่ย
เออมาตุยอะตุยเออ
อุ้ยอุ้ยแก้วไหม เนาะ แก้วไหม
อืม
คักเลยวะ
ส้มเพื่อสด
สุดยอดเลยเฮา
เด้อจี้เลย
มากินมาอยากน้ำกัน
อืมแซ่บ
แต่หนังกระเทียมดองน้อยๆสิเศร้าอันนี้เลยหวานๆแซ่บพอดีเลย กดเข้ม
ได้มีทง ไปเถอะ
เบิ่งรถอยู่
อืม
นั่งวะ จะให้นิมนต์คือพระอยู่ตี
คือเกี่ยวขางกันอยู่คือไปยืนบนรถเนี่ย
นักกีฬา
ต้มเป็ด ลาบเป็ด แจว เจียวขม จุจะ จุจะ โอ้ขึ้นหอตุยเลยเนี่ย
เข้าใจ
มาเด้อสับปะเลอเอ้ย
จุ
เออหน่อยตัว
กัดเลยไหมกัดเลย อืม
เออ
กินคือเบาเถ่านั่นเนี่ย
เออ
เอ้ยใช่ไหม
ไอ้พง
บู
เออเข้ม
จะอีหยังบ่
ทุ่งเยี่ยงไงนี่
บอ
เขต มึงเฮ็ดหยังเดียวนี่
ตุตาตุตากิ อือหือ
เก็บเข้มดอกบอกแกกินกับเขาพอดีนะ
ผมอะไร
อืม
ใส่ขมอีกบ่ฮะ
อีกแต่มันมี
ก็เน้นดีอันนี้เดขมนี่
เห็นบ่ อัด อัดบ่นะ ดิดิ
เนี่ยหวานจ่อยๆได้สดแห้ง
เงี้ยหวานแน่
เราข่าวมาเองเลย เป็นของบ้านข่าวบ่นี่
ลูกเคยเบาเท่า
อืมลูกเคยบ่เถ่า
โอ้โห
เออ ลองเห็นที่เขาบ้าง
ผู้ใดโทรมาวะ
กูเห็นแล้ว
มีการตอนมาอีก สองสามสาม เบาอัด